อัพเดดบ้านสวน อี พี หนึ่งพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวลิดก็ตัดหยวกเนาะเริ่มใส่กะเพพี่น้องเนาะเพื่อเพื่อป้องกันเนาะช่วงฤดูร้อนพี่น้องเพื่อบ่ให้กาแฟของเราตายเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวลิดเองก็เริ่มใส่พี่น้องแล้วก็เริ่มถมดินใส่เนาะ พี่น้องเรารอลุ้นเนาะชมนำกันเนาะพี่น้องว่ามันจะตายบ่พี่น้องเนาะ
พี่น้องเนาะเอากับพี่นี่เนาะบาลิจะมาลองเบิ่งเนาะระหว่างกับพี่ก้างนี่อันนี้กับพี่ก้างนะพี่น้อง มันทนความร้อนนะพี่น้องเนาะหรือราบิการาบิกานะคนไทยเอิ้นว่าราบิกาพี่น้อง กกแบบนี้แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วบาลิจะมา ใส่หญ้าที่บาลิเสียนะพี่น้องเนาะ บ่มฮอบกกมันจังซี่เนาะพี่น้อง เพื่อบ่ให้ถือความร้อนเนาะ เพิ่มความเย็นพี่น้องเนาะยามเช้าแบบนี้หรือว่ายามแดดแบบนี้เนาะมันหญ้าจำพวกนี้มันจะบังให้กาแฟของเฮาพี่น้อง แล้วกาแฟ นี่ เนาะแบบนี้ เอากราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เคารพและฮักแพงบ่ว่าพี่น้องที่อยู่ทั้งภายในและต่างประเทศเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บาลิดพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเนาะคือตอนนี้บาลิดก็อยู่บ้านพี่น้องเนาะไป ป่าบ่ได้เนื่องจากน้องติมบ่สบายเนาะเพิ่นเจ็บพี่น้องเนาะเจ็บป่วย ก็เลยบาลิดอยู่บ้านเนาะมาอัปเดตคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นได้ชมพี่น้องเนาะตลอดระยะที่ สองสาม มื้อนี้บาลิเองก็บ่ค่อยได้ อัปเดตคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บาลิจะมาเปิดคลิปเปิดภาพขึ้นมาพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่บ้านคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ คือเนาะตอนนี้บาลิจะมาเสียหญ้ากับพี่พี่น้องอยู่หน้าบ้านนี่แหละเพราะว่าหญ้าก็เริ่มรกเนาะแล้วก็ เริ่มเฮ็ดความอบอุ่นเนาะให้ กาแฟเฮาพี่น้องเนาะจะ บ่มหญ้าเนาะบนกุกกาแฟแล้วก็ถมดินถมดินใส่พี่น้องเนาะเพื่อบ่ให้กาแฟ ตายเนาะในช่วงฤดูร้อนแบบนี้นะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบาลิจะมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นได้ชมพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องเราไปลุยกันเลยเนาะว่าเราสิมื้อนี้เราสิเฮ็ดหยังแหน่เนาะพี่น้องได้เนาะในหนึ่งมื้อของบาลิเนาะตอนอยู่บ้านพี่น้องเนาะส่วนน้องติมก็นอนอยู่พุ่นแหละบ่สบายพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องเราไปลุยกันเนาะพี่น้องเนาะไป กะพีที่บริษ ใส่หยวกปลาเมื่อวานนี้เนาะพี่น้อง เพิ่มความเย็นลงไปเนาะทางลุ่มนี่ใส่หยวกปลาพี่น้อง และก็บริษถมดินอยู่เทิงเนาะ เพิ่มความเย็นเนาะให้กับพี่พี่น้องเนาะแต่ว่าหยวกบริษบ่พอพี่น้องเนาะยังผัก เบื้องนั้นเนาะบริษยังบ่ทันเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวบริษจะมา ถ้ามีเวลาเสร็จตัดหยวกเอ้ยเนาะจะมาเฮ็ดอีกครบนี้พี่น้องเนาะ เพื่อเพิ่มความเย็นให้กับพี่ของเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะให้รอดพ้นในช่วงฤดู แล้งแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวบริษจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเสียหญ้าอยู่พุ่นพี่น้องเนาะ อยู่เทิงพุ่นเนาะเสียหญ้า บริษจะเสียหญ้าอยู่เทิงนะพี่น้อง เพราะว่าหญ้ากะ ยังบ่ทันแล้วเทื่อพี่น้องเนาะเสียหญ้ากะ เอ้ย นี่บรรยากาศอยู่บ้านบริษเด็กดอยพี่น้องเนาะ นี่บริษจะเสียหญ้าอยู่นี่นะพี่น้องเนาะเห็นบ่ บ่นี้นี่บริษจะบ่มแบบเอ่อ ใส่ ใส่หญ้าเอานะพี่น้องนี่ ใส่หญ้าเนาะแล้วก็ถมดินอยู่เทิง อันนี้บริษจะเสียหญ้าแถวนี้นะพี่น้องเนาะ คือหลังจากบริษเสียหญ้าหอบกกแบบนี้แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วบริษจะมา ใส่หญ้าที่บริษเสียนะพี่น้องเนาะ บ่มหอบกกมันจังซี่เนาะพี่น้อง เพื่อบ่ให้ถือความร้อนเนาะ เพิ่มความเย็นพี่น้องเนาะยามเช้าแบบนี้หรือว่ายามแดดแบบนี้เนาะมันหญ้าจำพวกนี้มันจะบังให้กาแฟของเฮาพี่น้อง แล้วกาแฟของเฮามัน จะบ่ร้อนปานใดเนาะ เพื่อกันเพื่อบ่ให้กาแฟของเฮา ตายเนาะพี่น้องเนาะนี่ บริษัทเฮ็ดจังซี่ เฮ็ดทุกกกเลย แบบนี้ บริษัทเฮ็ดทุกกกเลยนะพี่น้องเนาะ นี่ หลังจากเฮ็ดแบบนี้แล้วเนาะบริษัทจะถม ดินหอบนี้นะหอบนี้เนาะ นี่พี่น้อง เฮ็ดแบบนี้อีก นี่ เนาะแบบนี้ นี่ไอเดียไอเดียใหม่นะของบริษัทนะพี่น้องที่ที่ทดลองเนาะ สิทดสอบพี่น้องว่ากาแฟของเฮาสิทนบ่ นะ เพราะว่า ปกติหันทางกาแฟเฮาสุขภาพหัน มันบ่ตายดอกพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮ็ดเพื่อ เพื่อไว้พี่น้องบ่มไว้เนาะ นี่ เฮ็ดแบบนี้เลยเนาะนี่ โอเคพี่น้องนี่แบบนี้เลยเห็นบ่ นี่ แบบนี้เลยพี่น้องนี่ บาลิจะเฮ็ดทุกกกเนาะนี่ เฮ็ดทุกกกนะแบบนี้เลย นี่ เดี๋ยวบาลิจะเสียอีกแถวนั้นนะพี่น้องเนาะโอ้ยหญ้านี่ ก็หกลาย เอาพี่น้อง เวลาเราขุดดินแต่ลุ่มหันพี่น้องมันเย็นเนาะ มันเย็นนะดินแต่ลุ่มมันเย็นพี่น้อง เอาเอาดินแต่ลุ่มมันไว้ทางเทิงเนาะพี่น้องเนาะ ดินนี่มันเริ่มแห้งเลยพี่น้องขาดน้ำเลยเนาะแห้งหมดเลยดินเบิ่งจากยังไงที่พูดจะพูดเลยเนาะ ขาดน้ำแล้วพี่น้องสูงเดือนนี้เนาะ ต้องหยาดลงไป หยาดเอาเสีย มาใส่ต่ออยู่นี่เพื่อความเพิ่มความเย็น ให้กาแฟของเราพี่น้องเอาเนาะ นี่นะพี่น้อง ใครมีเวทีก็แนะนำให้ให้บริษัทเด้อพี่น้องเนาะ เฮ็ดจังใด เพื่อบ่ให้ กาแฟของเรา ตายเนาะช่วง หน้าแล้งนี่พี่น้องเนาะ นี่พี่น้องนี่แบบนี้แล้วเนาะ โอเค นี่กระเพของเราจะอยู่จุดใจกลางเลย ระหว่างดินกับหญ้าเนาะ นี่พี่น้องเห็น นี่เลย กาแฟอันนี้เนาะพี่น้องเนาะเอากาแฟนี่เนาะบาลิจะมาลองเบิ่งเนาะระหว่างกาแฟกลางนี่อันนี้กาแฟกลางนะพี่น้อง มันทนความร้อนนะพี่น้องเนาะ ต่อให้มันร้อนส่ำใดมันก็บ่ตายเนาะกาแฟกลางอันนี้นะพี่น้องกกมันยาวสูงใหญ่เนาะพี่น้องเนาะและบาลิจะมา <coughs> เทียบกับกาแฟกาติมอเนาะที่บาลิปลูกนี่กาแฟกาติมอหรือว่ากาแฟ อ่า กาบิต้าบ่ประมาณนั้นเลยพี่น้องอันนี้กาแฟ กลางนะอันนี้มันทนนะความร้อนนะพี่น้อง มันทนเนาะ บาลิตจะบ่ลกเนาะเพราะว่าปกติหันกกมัน กกบอนอื่นหันเนาะกกกระเพกลางแบบนี้บาลิตจะลกเนาะพี่น้องเพราะว่าบาลิตจะบ่ปลูกกระเพแบบนี้เนาะปลูกแต่กระเพ กาบิตาเนาะกาบิกาบ่หรือว่าจังไดกาติมอหั่นแหละพี่น้องเนาะ แต่อันนี้บาลิตจะเบิ่งเนาะว่ามันทนความร้อนส่ำใดเนาะบาลิตจะ บ่บ่ลกมันเนาะปกติบาลิตจะลกเนาะพี่น้องบอนพุ่นเนาะอันนี้ปลูกผิดเนาะพี่น้องคิดว่ากระเพกาติมอเนาะ จังไดบาลิตปลูกแล้วก็สิปะมันพี่น้องเนาะ และ อันนี้ก็คือกระเพ อ่ากาติมอเนาะหรือว่ากาบิก้าแม่นบ่ นี่นี่อันนี้นี่ ใบมันเลื่องแบบนี้นะพี่น้องเพราะว่าบริดบ่เสียหญ้าเนาะนี่ บริดจะ สมเทียบมันเนาะ ระหว่างอีกหนึ่งเดือนหรือสองเดือนว่าตัวใดสิทนกว่ากันเนาะพี่น้องเนาะระหว่างกาติมอกับกาเพกลางนี่พี่น้องบริดจะสมเทียบเนาะนี่อันนี้กาติมอเนาะ หรือราบิการาบิกาเนาะคนไทยเอิ้นว่าราบิกาพี่น้องเนาะ นี่ กกมันเนาะ อันนี้ใบมันเริ่มเหี่ยวแห้งเพราะว่าขาดน้ำแล้วพี่น้องเนาะปลูกเดือนเดือนเจ็ดเนาะบริษปลูกเดือนเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ห้าเดือนเลยพี่น้องเนาะตัวนี้นี่แต่ว่าบ่มีปุ๋ยบ่มีอิหยังนะมันก็เลยแบบ อ่าเติบโตไวช้าเนาะพี่น้อง เติบโตช้าพี่น้องเนาะเอาพี่น้องเดี๋ยวบริษจะมา อ่าอัปเดตอีกนะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องบริเซีย เนี่ยประมาณนี้ พร้อมคูนดินเนาะพี่น้องเนาะ ปั่นดิน ให้สูงขึ้นพี่น้องเนาะ อ่าเพื่อแบบเพิ่มความเย็นเพราะว่าเวลาเราคูนดินเข้าไปนะ เวลาแดดถึกมากอะ บ่สอดทอดหากของมันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผากเบื้องนั้นก็ บ่ลิ้นยังบ่ทันคูนดินนะพี่น้องเดี๋ยวสิคูนต่อเนาะนี่ถึงนี่ก็มีกะพีนะแต่ว่าบ่งามเนาะเนื่องจากบ่ลิ้นบ่ได้เสียหญ้าพี่น้องเนาะนี่เห็นบ่พี่น้องเนาะคือตอนนี้บริษัทก็สิพักผ่อนก่อนเนาะพี่น้องกินน้ำกินในก่อนพี่น้องเนาะแล้วค่อย มาสืบต่อเวียกงานของเฮาอีกพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องไปกินน้ำกินในกันก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเนาะบริษัทจะมากินข้าวกินน้ำก่อน เดี๋ยวค่อยสืบต่อเวียกงานเฮาต่อเนาะพี่น้องเอ้ย อ้าหิวน้ำแห้ง กินข้าวคนเดียวอีกพี่น้องเอ้ย น้องติมยังบ่ทันตื่นเนาะจากบ่อนพี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง กินข้าวก่อน เพิ่ม พลังพี่น้องเอ้ยเนาะ ต้มมักแตงพี่น้อง ต้มมักแตง มาเด้อพี่น้องกินน้ำกันเนาะ ไปเบิ่งน้องติมก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นอนในบ่อนนี่แหละ เฮ้ย ลุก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  เป็นยังไง ลุกลุกลุก เฮ้ย ลุกกินข้าว หมู่เฮ็ดเวียกแล้วตัวเองนอนเซยบาดนี้เอา เฮ้ยเฮ้ย มันบ่สบายพี่น้องเอ้ยนี่ นอนแต่เช้าอีเลยบาดนี้ โอ้ยบ่ยอมตื่นแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็แดดเริ่มออกแห้งแล้วพี่น้องเนาะ แดดเริ่มออกแห้งแล้วบริจะพักผ่อนก่อนพี่น้องเนาะเอาพี่น้อง โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะบริจะขอจบเพียงนี้พี่น้องเนาะ อ่าก่อนอื่นก็ขอขอบอกขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมบริพี่น้องเนาะเอาฝากพ่อแม่พี่น้องจังใดก็ช่วยเป็นกำลังใจให้บริเด็กดอยเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ยังบริยังบ่ทันผ่านกฎพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ายังอีกสี่ร้อยชั่วโมงพี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้อง อ่า เป็นกำลังใจให้บริในเด้อพี่น้องเนาะโดยการเบิ่งคลิปบริพี่น้องแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้องเนาะเพื่อให้บริผ่านกดไวๆพี่น้องโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะบริขอลา เอฟ ซี ไปก่อนพี่น้องบ๊ายบายเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเนาะไปพี่น้อง